ก็เลยถามเขาคร่าวๆตะล่อมไปก่อนว่าพ่อพ่อพอจะรู้จักคนชื่อตึ๊ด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 ไหม เอ้าลูกน้องผม อ่าปัวเดียวเลยก็คือไปถึงเจอเลย
อืม
เขาก็เลย ผู้ใหญ่บ้านกลับมาถึงเขาก็เลยโทรให้ว่าโอเคมามาที่บ้านแป๊บนึงมาบ้านผู้ใหญ่แป๊บนึงมีอะไรจะคุยด้วย
อืม
อ่าพ่อเขาก็เข้ามาที่บ้านเลยปุ๊บปุ๊บ ตอนแรกเขาก็เวอร์หน่อยแต่เขาก็ อืมเฮ้ยเขาก็ยอมรับไม่ได้ปฏิเสธไม่ดูขมึงขึงขังหรือโกรธหรืออะไรเลย ยอมรับแล้วก็อาจจะตกใจนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่นานมาแล้วแล้วเขาก็มีครอบครัวใหม่จากที่ว่าเขาก็คบหากับผู้หญิงคนนี้แหละแม่แทน
อืม
แล้วพอใกล้คลอดเนี่ยทางแม่ของแม่แทนเนี่ยบอกให้กลับไปคลอดที่ ต่างจังหวัด หลังจากนั้นเขาไม่ได้เจอลูกอีกเลย
รู้ รู้ การมีแทน
รู้การมีแทนรู้รู้ว่าชื่อแทนเพราะเพราะหลังจากคลอดแล้วเขาบอกว่ายังเจอแม่มาทำงานอยู่ในกรุงเทพเหมือนกันเพราะเขาก็เจอกันในกรุงเทพ
อืม อืม
ก็เลยได้ถามถึงลูกแต่แม่ก็ไม่ไม่ไม่บอกข้อมูลอะไรบอกแค่เป็นลูกผู้ชายนะชื่อแทนแล้วให้เคยโทรครั้งหนึ่งพ่อบอกว่าพ่อเคยได้โทรหาแทนตอนแทนน่าจะสัก สามสี่ ขวบ แต่แทนเนี่ยไม่มีความทรงจำเรื่องนี้เลยแทนบอกไม่มีเลย
อืม ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้